สิ่งมีชีวิต ที่ได้ศึกษามามีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมจนมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอย่างไร อ่ะมันก็ถูกระดับหนึ่ง มันก็ถูกระดับหนึ่งแต่อยากจะออกมาเป็นบทสรุปสั้นๆลองที่ใครจะเจอบ้างเดี๋ยวถ้าไม่เจออีกคนนึงครูจะเฉลยละ เหมาะเหมาะสม มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอย่างไร ที่ได้ให้ศึกษาเคส ต่างๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ย อ่ะลองคุยกันหน่อยดิ นักเรียนถอดออกมาเป็นคำพูดวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยได้อ่ะบรรลือลองสิคะ
เพื่อ การอยู่รอดครับของสัตว์ ให้แบบแปรสภาพกับ การหากินของ สัตว์แต่ละชนิดครับ
สิ่งมีชีวิตที่ได้ศึกษามามีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมจนมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอย่างไรบรรลือตอบว่า บรรลือตอบว่า นักเรียนคุณครูคุณครูอ่านโจทย์เนี่ยนักเรียนจะต้องพยายามถอดคำพูดมาให้มันประเด็นเข้าประเด็นหลัก จนมีความ จนมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมคือสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมและเอาชนะธรรมชาติได้นี่คือคำตอบ
ปรับตัวให้กับส
จบ มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอย่างไร สิ่งมีชีวิตพวกนี้ มีความสามารถและก็เหมาะสมก็คือสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมและเอาชนะ ธรรมชาติได้ มันจะถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติได้แล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่เปล่า เอาละ ข้อต่อไประดมสมองอีก คิดบ่อยเนาะ สองชั่วโมงนี้โดนให้คิด แววมันออกมาตั้งแต่ชั่วโมงภาษาไทยแล้วใช่ปะ ฟังเพื่อนบรรยายแล้วไม่คิดตามเพื่อน ปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการอยู่รอดและเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิต มีปัจจัยอะไรบ้างอ่ะ อ่ามีอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคด้วยไหม ปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการอยู่รอด และการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิต อาหาร เอ่อ อาหารนักเรียนใช้คำว่าสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมดี สภาพแวดล้อมอ่ะสภาพแวดล้อม มีอาหารสภาพแวดล้อม การสืบพันธุ์มันจะเกี่ยวไหม ฮะ การสืบพันธุ์มันจะเกี่ยวไหม ปัจจัยที่นักเรียนพูดมามันก็คือปัจจัยส่วนหนึ่ง ถ้าพูดถึงอาหารสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันมีผลต่อการอยู่รอดเหมือนกันถ้าอาหารน้อยเนี่ยมันจะต้องแข่งแย่งกันใช่ไหม แข่งแย่งกัน คนที่ แข่งแย่งได้ดี จะอยู่รอดใช่ปะ ดังนั้นในเรื่องของอาหารเนี่ยมันจะพ่วงไปด้วยความคิด ประกอบไปด้วยความคิดนะครับ ถ้ามองในแง่ของอาหารเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่ ความสามารถในการแข่งแย่ง มันคือปัจจัยหนึ่งถ้ามันแข่งแย่งได้ มันอยู่ได้ ใช่ปะ มองในแง่ของยีราฟใช่ไหม เออ ถ้ามองในแง่ของผีเสื้อล่ะ อืม เราจะใช้คำว่า ความสามารถในการปรับตัว ทั้งสองอย่างนี้ มันมาจาก จุดรวมกันก็คือ เมื่อมันฉลาดปุ๊บสิ่งมีชีวิตทุกชนิดแหละ มันจะปรับตัวได้เมื่อมันปรับตัวได้มันก็แข่งแย่งได้ มันมีกลวิธีทั้งหมดดังนั้นสิ่งมีชีวิตพวกนี้ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันมาจากตรงนี้ล่ะ เองให้นักเรียนยกตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมที่เอื้อให้สิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้และรับการคัดเลือกตามธรรมชาติอันนี้จะผ่านเลยและได้เลยเนื่องจากยกตัวอย่างเช่น ฮะ ยีราฟก็ใช่ปลาวาฬก็ใช่ นกจาบก็ใช่ ผีเสื้อก็ใช่ที่เราเรียนกันมาแล้ว ฮะ แมวแมวเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเป็นแมวให้ให้ให้ได้เลยเดี๋ยวจะทำเป็นแมวให้ได้เลย นะคะ นักเรียนสามารถจะจะตอบได้ในหลายสิ่งหลายอย่าง นะ ให้ยกตัวอย่างแล้วก็ไปที่นักเรียนเห็นด้วยกับท่านชาญดาวินหรือไม่ ทฤษฎีของท่านชาญดาวินการคัดเลือกตามธรรมชาติเป็นนกลไกการเกิดการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ถ้าปรับตัวเข้าไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่รอดได้มันจะมีเรียนไปเดี๋ยวความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมันจะเชื่อมโยงกันนะบทที่สี่กับบทที่ห้าจะสืบเนื่องกันนะคะ